สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยนะครับสำหรับหุ้นค้าปลีกยักษ์ใหญ่ สอง ตัว Costco หรือ COST กับ Walmart หรือ WMT นะครับ ลองมาดูกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีมุมไหนน่าสนใจบ้างจากข้อมูลที่เราเอ่อได้รวบรวมมานะครับ ถ้าต้องเลือกสักตัวจะดูอะไรกันดี
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่า สอง บริษัทนี้เอ่อมีอะไรคล้ายกันบ้าง แล้วก็จุดเด่นที่ต่างกันชัดๆ เนี่ยคืออะไรนะคะ รวมถึงการวิเคราะห์พวกจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสความท้าทายต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นค่ะสำหรับการพิจารณา
โอเคครับ เยี่ยมเลย งั้นเราเริ่มกันที่ภาพรวมกับเอ่อโมเดลธุรกิจที่ต่างกันก่อนเลยนะครับ คือทั้งคู่เป็นยักษ์ใหญ่ค้าปลีก เน้นขายของราคาคุ้มๆอะนะครับ แต่ว่าทางเดินนี่ต่างกันชัดเจนเลย Walmart นี่เอ่อใหญ่สุดในโลกเลย รายได้ปีงบ สองพันยี่สิบห้า นี่แตะ หกร้อยแปดสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ มีร้านหลายรูปแบบมาก
อือหือ เยอะมากค่ะ
ส่วน Costco รายได้ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบสองจุดสาม พันล้านเหรียญ ใช้โมเดลคลังสินค้า แบบว่าต้องจ่ายค่าสมาชิกถึงจะเข้าไปซื้อได้
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลย คือ Costco เนี่ยกำไรเกือบทั้งหมดนะคะ มาจากค่าสมาชิกรายปี คิดเป็นแบบโอ้โห เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ ห้า ปีหลังเลยค่ะ
โอ้จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ มันน่าทึ่งตรงนี้แหละ ที่ทำให้เขาสามารถกดราคาสินค้าได้ต่ำมากๆ ขายเกือบเท่าทุนก็ยังไหว ต่างจาก Walmart ที่ส่วนใหญ่เอ่อยกเว้น Sam's Club อะนะคะ ที่ต้องทำกำไรจากส่วนต่างราคาขายสินค้าโดยตรง
อ๋อ ครับ พอโมเดลต่างกันกลยุทธ์สินค้าก็เลยต่างกันไปด้วยเลยนะครับ Walmart นี่เอ่อ เอส เค ยู หรือรหัสสินค้ามีเป็นแสนรายการเลย
ใช่ค่ะ เยอะมาก
คือมีของให้เลือกเยอะจริง ๆ เป็น one stop shop เลย แต่ Costco นี่คัดมาเน้นๆ
อือฮึ
แค่ประมาณ สี่พัน เอส เค ยู เน้นของดีมีคุณภาพ ขายทีแบบแพ็คใหญ่ ๆ ให้ราคาต่อหน่วยมันถูกลง
ค่ะ ข้อดีของ Costco ก็คือ การบริหารจัดการสต็อก จัดการต้นทุนเนี่ยมันง่ายกว่ามาก มีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์สูงด้วย เพราะซื้อล็อตใหญ่ๆ
อืม ครับ
แต่ข้อเสียก็คือลูกค้าอาจจะมีตัวเลือกไม่เยอะเท่า แล้วก็ต้องซื้อทีละเยอะๆ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะคะ ส่วน Walmart ก็แน่นอนครบครันสะดวกสบาย แต่การบริหารจัดการก็ซับซ้อนกว่าตามขนาดแล้วก็จำนวนสินค้าเขาอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วพอโมเดลต่างกันแบบนี้ มันส่งผลต่อส่วนแบ่งตลาดของพวกเขายังไงบ้างครับ
ถ้าภาพรวมค้าปลีกในสหรัฐนะคะ Walmart ก็ยังครองส่วนแบ่งสูงสุดอยู่ค่ะ
ครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
เออประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ เข้าถึงฐานลูกค้าที่กว้างมาก ๆ แต่ว่าถ้ามองเฉพาะตลาดคลังสินค้าสมาชิกเนี่ยนะคะ Costco คือผู้นำชัดเจนเลย
อ๋อครับ
ค่ะ ครองส่วนแบ่งในสหรัฐไปถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ทิ้งห่าง Sam's Club ของ Walmart ที่มีประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ อัตราการต่ออายุสมาชิกของ Costco เนี่ยสูงถึงราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกเลยนะคะ
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ สะท้อนถึงความภักดีของลูกค้าที่แบบเหนียวแน่นมาก ๆ เลยค่ะ
ความภักดีนี่น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญมาก ๆ ของ Costco เลยนะครับ ถ้ามองในมุม SWOT จุดแข็ง Costco ก็คือแบรนด์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็ความภักดีจากโมเดลสมาชิกนี่เอง ยังต้องเร่งพัฒนาเรื่อง e-commerce อยู่บ้าง
ใช่ค่ะ ส่วน Walmart จุดแข็งก็คือขนาดที่ใหญ่มาก ๆ เลย เครือข่ายโลจิสติกที่แข็งแกร่ง แล้วก็การปรับตัวสู่ Omnichannel คือการเชื่อมต่อหน้าร้านกับออนไลน์เนี่ยทำได้ดีมาก ๆ เลยค่ะในช่วงหลัง
ครับ
แต่ก็แน่นอนว่าเจอกับความท้าทายในการบริหารองค์กรที่ซับซ้อน แล้วก็ภาพลักษณ์แบรนด์ที่อาจจะไม่ได้ดูพรีเมียมเท่า Costco ในสายตาบางกลุ่มนะคะ
ครับ จากจุดแข็งจุดอ่อนเหล่านี้ มันสะท้อนออกมาในตัวเลขผลประกอบการล่าสุดที่น่าสนใจยังไงบ้างครับ
ก็ยังเติบโตได้ดีทั้งคู่นะคะ Walmart ยอดขายรวมยังไปได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะช่องทาง e-commerce ที่โตแรงมากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสล่าสุด
อืม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ส่วน Costco ก็ยังเติบโตแข็งแกร่ง รายได้ไตรมาส สาม ปีงบ สองพันยี่สิบห้า โต แปดเปอร์เซ็นต์กำไรก็ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ด้วยค่ะ
หู แต่พอมาดูเรื่อง valuation เอ่อการประเมินมูลค่าหุ้นนี่สิครับ Costco เทรดกันที่ พี อี ล่วงหน้าตั้ง ห้าสิบ เท่า
ใช่ค่ะ สูงมาก
แปลว่านักลงทุนยอมจ่ายสูงถึง ห้าสิบ เท่าของกำไรคาดการณ์ต่อหุ้นเลยนะครับ ขณะที่ Walmart อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เท่า ต่างกันชัดเลย
ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก แล้วถ้าเทียบกับมูลค่าพื้นฐานหรือ fair value ที่เอ่ออย่าง Morningstar เขาประเมินไว้นะคะ Costco เนี่ยซื้อขายสูงกว่ามูลค่าที่เหมาะสมถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห หกสิบสี่
ค่ะ ส่วน Walmart สูงกว่าอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็สูงนะคะ แต่ก็ยังน้อยกว่า มันสะท้อนว่าตลาดมีความคาดหวังกับ Costco สูงมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ อาจจะมาจากโอกาสในการขยายสาขาต่างประเทศ หรือว่าการขึ้นค่าสมาชิกในอนาคต
อืม นั่นก็หมายความว่าศักยภาพการเติบโตในอนาคตของ Costco เนี่ยอาจจะถูกมองว่าสูงกว่าในเชิงเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่า Costco ยังมีช่องว่างให้ขยายสาขาได้อีก โดยเฉพาะนอกสหรัฐ แล้วก็ยังมีอำนาจในการขึ้นค่าสมาชิกเป็นครั้งคราวด้วย แต่ Walmart เองถึงราคาเซ็นการเติบโตอาจจะไม่สูงเท่า แต่ด้วยฐานรายได้ที่ใหญ่มากๆนะคะทำให้มูลค่าที่เพิ่มขึ้นจริง ๆ ในแต่ละปีเนี่ยยังคงมหาศาลอยู่ บวกกับการเติบโตจากช่องทางใหม่ๆ อย่าง e-commerce ธุรกิจโฆษณาหรือ Marketplace ที่เขาทำอยู่
อืม
ทั้งคู่เลยถูกมองว่ามี wide moat อะนะคะ หรือว่าความได้เปรียบทางการแข่งขัน ที่แข็งแกร่ง ยากที่คู่แข่งจะเข้ามาตีได้ง่าย ๆ
ครับ
Costco ก็จะเด่นเรื่องความภักดีต้นทุนต่ำ ส่วน Walmart ก็เด่นเรื่องขนาดกับเครือข่ายค่ะ
แล้วเรื่องทีมผู้บริหารล่ะครับ มีความมั่นคงน่าเชื่อถือแค่ไหนครับ
ทั้งสองบริษัทถือว่ามีทีมบริหารที่น่าเชื่อถือนะคะ Costco เพิ่งเปลี่ยน ซี อี โอ เป็น Ron Vachris ซึ่งเป็นคนในที่เติบโตมากับองค์กรเลย ก็น่าจะสานต่อวัฒนธรรมเดิมได้ดี
อ๋อครับ
ส่วน Walmart ก็มีดักมิกมิลอนที่นำทัพปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลได้น่าประทับใจมาก ๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ
สรุปแล้วถ้าให้มองภาพรวมเอ่อ Costco ก็เหมือนหุ้นเติบโตคุณภาพสูง มีความภักดีของลูกค้าเป็นอาวุธสำคัญเลย แต่ราคามันก็สะท้อนความคาดหวังที่สูงมากๆไปแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ส่วน Walmart อาจจะดูเป็นหุ้นที่มั่นคงกว่า เติบโตสม่ำเสมอ มีการปรับตัวที่ดี แล้วก็ valuation หรือราคาหุ้นเนี่ยดูสมเหตุสมผลกว่าในปัจจุบันนะคะ น่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่มองหาความแน่นอน หรืออาจจะเน้นเงินปันผล เพราะว่า Walmart เนี่ยจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมา ห้าสิบสอง ปีแล้วนะคะ
โหยาวนานมากครับ
ค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าแต่ละตัวก็มีลักษณะที่เหมาะกับเป้าหมาย แล้วก็สไตล์การลงทุนที่ต่างกันไปนะครับ Costco อาจจะดึงดูดสาย growth ที่แบบรับความเสี่ยงเรื่องราคาแพงได้หน่อย
อืม
ส่วน Walmart ก็น่าจะตอบโจทย์สาย value หรือสาย dividend มากกว่า
ใช่ค่ะ หรือบางทีการลงทุนทั้งสองตัวไปเลย เพื่อกระจายความเสี่ยงในกลุ่มค้าปลีก ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสรุปและก็วิเคราะห์จากข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการพิจารณากัน ขอย้ำนะครับว่าไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างละเอียดรอบคอบด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะครับ
มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ในระยะยาวมากๆเนี่ยปัจจัยเรื่องวัฒนธรรมองค์กร กับความผูกพันของพนักงาน ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดแข็งมากๆของ Costco เนี่ยจะส่งผลต่อความยั่งยืนของบริษัทไหนมากกว่ากันระหว่างสองยักษ์ใหญ่นี้
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ หากมีประเด็นไหนที่อยากให้เรานำข้อมูลมาวิเคราะห์เพิ่มเติมอีก ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ